ครับพี่น้องครับได้เวลาปล่อยปลาแล้วครับที่นี่
<laughs> ครับผม
กระชังนี่จะเป็นปลานิลเนาะอาจารย์เนาะ
ครับปลานิล
เป็นปลานิลหมันนะครับ
ปลานิลหมัน
ปลานิลหมัน 400 ตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตให้เบิ่งตัวนิดนึงก่อน เบิ่งไซส์มันแหน่ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง โอ้ ไซส์นี้ ไซส์นี้ ลงนี่แล้ว ลงนี่แล้ว เอามาพี่น้องครับ อาจารย์
ลงเลยที่นี่
จัดการเลยนะพี่น้องครับ
ครับ
นี่ฮะ กระชังที่หนึ่ง ปึ๊บ นี่เบิ่งน้ำครับ พี่น้องครับ น้ำมันเย็นเด้อ นี่น้ำเย็นมาก โอ้ นี่
โอ้
ครับ กี่แล้วอาจารย์
ครับ
นี่ ไป
ลงครับ
ปลาเฮาก่อนที่เอาลงนี่เฮาก็เอามาพักไว้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ
เอามาแช่น้ำ
เอามาแช่น้ำไปเรียบร้อยแล้ว ปรับสภาพน้ำเพิ่นเรียบร้อยแล้ว น้ำตัวนี้ค่อนข้างเย็น มันอยู่